นะครับ เดี๋ยวก็เจาะรูนะครับ ตอนนี้ครับ ก็ตัดแล้วก็เจาะรูนะครับ เดี๋ยวต้องรอดุมล้อก่อนนะครับ นะครับ ภาพรวมนะครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ทำไปคิดไปนะครับ ตรงนี้ก็เจาะรูนะครับ ใส่ล้อนะครับ เดี๋ยวรอดุมล้อก่อนนะครับ แล้วก็เชื่อม หนักนะครับ แต้มเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อเป็นรูปร่างนะครับ ขอบคุณครับรับชมนะครับเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับกตินะครับ ยาว150นะครับ จาก ท้ายนะครับ ถึงตัวหน้านะครับ ตรงเตียงนะครับกว้าง45 เซนนะครับ